สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนากันย์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมหรือ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานของท่านจะราบรื่นดีหรือไม่การเงินมีใช้จ่ายคล่องมือไหมมีโชคลาภหรือเปล่าความรักสุขภาพเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงนี้จะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะบางอย่างบางสถานที่ไม่ใช่บางอย่างบางสถานที่ท่านจะต้องไปกลับซ้ำไปซ้ำมานะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าการเดินทางของท่านมักจะเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นติดต่องานยื่นเอกสารคุยเรื่องงานหรือว่าดีลงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะและเป็นการดีสำหรับท่านด้วยนะนั่นก็หมายความว่า ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทางฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งๆนะคะพยายามขยับตัวติดต่อผู้คนเยอะๆหาโอกาสติดต่อคนนั้นคนนี้นะคะนึกถึงใครเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามพูดคุยเลยค่ะเพราะว่าการที่ท่านได้ออกพบปะผู้คนจะเป็นที่มาของอ่าข่าวดีบางอย่างหรือว่าท่านจะได้ รับโอกาสดีๆจากการติดต่อคนอื่นเดินทางแล้วดีนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านเดินทางทำสิ่งใดก็ตามนะคะเดินทางเพื่อเรื่องอะไรก็ตามเรื่องราวนั้นท่านจะประสบความสำเร็จนะคะเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้ยังมียังคงมีเรื่องที่ท่านอึดอัดลำบากใจนะหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่างานของท่านเข้ามาเพิ่มมากขึ้นงานยากขึ้นและหนักขึ้น ได้แก้ปัญหาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะใช้คำว่าทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปก็ได้มีเรื่องอึดอัดใจมีงานที่ไม่อยากทำเข้ามาฉะนั้น นะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆการงานของท่านนะคะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยงานยากงานหินงานมีปัญหาท่านจะได้สัมผัสในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดด้วยความสามารถนะคะด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนเก่ง มีความรู้เฉลียวฉลาด งานถึงแม้ว่าจะยาก สุดท้ายแล้วท่านก็จะทำสำเร็จนะคะแต่ว่าเตรียมตัวรับมือได้เลยนะมันจะมีเรื่องอึดอัดใจมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนมีงานไม่อยากทำเข้ามาแน่นอน แต่ท่านเป็นคนที่ไม่กลัวงานนะ นี่คือข้อดีสำหรับท่านเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเป็นคนที่มีความ คือพูดได้ง่าย ท่านเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วมักจะทำสำเร็จนะคะ ถ้า ต้องแข่งขันกับใคร อาจจะเป็นการยื่นประมูลหรือว่าสอบแข่งขันอะไรก็ตามช่วงนี้ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้น ลุยให้เต็มที่ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะคะ แต่มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้น เดินทางแล้วดี ยิ่งเดินทางยิ่งดี ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางติดต่อผู้คน ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ เซลล์ในหน้าต่างๆ ช่วงนี้ยิ่งเดินทางยิ่งได้ ฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งๆ ท่านจะต้อง เดินทางเยอะๆ ติดต่อผู้คน ยิ่งงานของท่านเกี่ยวกับการเดินทาง บอกได้เลยว่าโดดเด่นมีข่าวดี ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งโลจิสติก ช่วงนี้นะคะ ไม่ได้อยู่กับที่หรอก วันนี้อยู่จังหวัดนี้ พรุ่งนี้อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับท่าน เหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญมันจะมีปัญหาส่วนตัวของท่านด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะสุขภาพของท่านด้วยก็ได้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่างานดีนะคะ เหนื่อยนะ งานหนักด้วย สู้ๆค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง อุ๊ย การเงินโดดเด่นนะคะเนี่ย ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะ ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไหวพริบดี วาจาโดดเด่น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะส่งถึง ผลถึงตัวท่านก็คือว่าพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ จะสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองหรือว่าพูดคุยค่ะ ขอกู้ขอยืมได้นะคะ แต่ว่าท่านใดที่คิดจะเป็นหนี้ท่านจะต้องดูให้ดีๆนะ คิดดูให้ดีๆ วันข้างหน้าท่านจะมี กำลังในการผ่อนผัน หรือว่าท่านจะมีกำลังในการชำระหนี้สินหรือไม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าคิดจะเป็นหนี้ก็ได้หนี้ด้วยนะเนี่ย ที่สำคัญนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอย มีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เป็นคนที่หาเงินเก่งมาก ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เรียนรู้อะไรเก่งนะคะ บางทีการเดินทางไปไหน เอาอยู่ๆก็ค้นพบช่องทางการหาเงินเฉยเลยนะ เป็นอันว่าขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินค่ะ เป็นเงินที่ท่านนั้น ได้มาด้วยความรู้ความสามารถของตัวท่านเองด้วยนะคะ เป็นคนที่ มีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง แต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องมีสติในการใช้จ่ายด้วยนะ หนึ่ง ท่านเป็นคนที่ใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะ ใช้ใช้เงินแบบที่ว่าไม่คิด และที่สำคัญ เงินมาไวไปไวเหมือนผีหลอก เมื่อมีเงินเข้ามาปุ๊บ มักจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านและรถนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านซื้อนั่นซื้อนี่เพิ่มด้วยนะ จะมีรายจ่ายบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเพิ่มเข้ามานะคะ เช่นมีข้าวของภายในบ้าน แตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน หรือมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้น ส่งผลให้มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มเข้ามาอีกนะคะอ่าถ้าใช้รถก็ต้องเติมน้ำมันหรือว่าระมัดระวังรถมีปัญหาจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแน่นอนค่ะ ฉะนั้นท่านใดที่มีรถ เพื่อป้องกันการที่ท่านนั้นเหตุการณ์คาดไม่ถึงหมั่นตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางนะคะ และท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่งใช้เงินแบบตามใจตัวเองนะคะ ถ้าจะหมดเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องคิดให้ดีๆก่อนที่ท่านจะใช้จ่าย และจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายเข้ามาด้วย อึดอัดใจมากกับรายจ่ายนี้ แต่ก็ต้องจำใจจ่าย ฉะนั้นต้องมีสติในการใช้เงิน ถามว่า มีโชคมีลาภด้านการเงินไหม อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือเปล่า โชคลาภมาจากตัวท่านเอง หาเงินเก่งหมุนเงินคล่อง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบานะคะ เพราะว่าโชคลาภมีแต่เกิดจากตัวเองที่ลงมือทำแล้วได้เงินมา คาดหวังสิ่งใดจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกลุยให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าท่านกำลังทำอะไรก็ตามและคาดหวังสิ่งนั้นจะต้องสำเร็จจะต้องได้เงินทำให้เต็มที่แล้วท่านจะได้มาค่ะ นักลงทุนมีโอกาสได้ผลกำไรจากการลงทุนนะคะ ได้ผลกำไรเพิ่มนะ พ่อค้าแม่ขายมีดวงได้กำไรพิเศษ มีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ อ่ะลุยให้เต็มที่ค่ะ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดไม่ต้องพูดถึงเงินเข้ามาดีนะคะ ด้านความรักของท่านคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ จะมีมีเสน่ห์ดึงดูดคนใหม่ๆให้เข้ามาหา ยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะ ถ้าท่านสนใจอยากจะทดลองคบหาดูใจ ระวังจะเจอกับคนที่โสดไม่จริง มาหลอกให้รัก มาหลอกให้หลง หลอกให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ รักแล้วจากไปอะไรประมาณนั้นดูคนให้ดีๆ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ บางวันก็โอ้โหรักกันดีมากเลยนะ บางช่วงนะ อุบางช่วงนะคะ ก็อยู่ๆท่านก็มีความรู้สึกว่า คู่ครองพูดไม่เข้าหูนะคะ คู่ครองทำอะไรให้ท่าน คือพูดได้ง่าย ท่านจะต้องปิดหูปิดตา อย่าอย่าไปฟังคำพูดที่ คู่ครองพูดบางคำอาจจะไม่น่ารักสำหรับท่านนะคะก็อย่าถือสาหาความเขาทำอะไรที่ไม่เข้าตาก็ไม่ต้องไปมองนะคะถ้าท่านทำใจได้ก็ถือว่ารักใคร่กันดีแหละในช่วงนี้นะชีวิตคู่ไม่มีปัญหานะคะแต่ระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดโมโหง่ายนะคะอารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะด้านสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้สุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังความเครียดสะสมนะคะเพราะว่าท่านใช้ความคิดเยอะนะคิดเรื่องงานคิดเรื่องเงินวางแผนนู่นนี่นั่นระวังอาการความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับปวดหัวบ่อยระวังไมเกรนกำเริบระวังความดันกำเริบนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ